ก่อนถึงวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ หลายฝ่ายเห็นบรรยากาศทางการเมือง นาทีนี้กำลังเข้าสู่ช่วงตัดสินผลแพ้ชนะอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการแข่งขันในหลายพื้นที่เริ่มเข้มข้นดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ระหว่างนี้เองที่มีข้อมูลที่น่าสนใจถูกเปิดเผยโดย สาวนีไทยรุ่งโรจน์ที่ปรึกษาประจำสภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในฐานะคณะทำงานด้านการต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งทำงานร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันคือ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย โดยอ้างอิงผลสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันของพรรคการเมืองและนักการเมืองไทยในการเลือกตั้งปี 2569 การสำรวจดังกล่าวเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง 4,814 รายทั่วประเทศ แบ่งเป็นประชาชน 3,043 ราย และภาคธุรกิจ 1,771 ราย มีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินร้อยละ 3 ซึ่งถือเป็นกลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่และมีนัยยะทางสถิติสูง โดยผลสำรวจสะท้อนตรงกันว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยมีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อประชาชน ภาคธุรกิจ ระบบเศรษฐกิจ และภาพลักษณ์ของประเทศในระยะยาว ไม่ใช่แค่นั้น แต่ผลสำรวจเห็นตรงกันว่ารัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้งปี 2569 จำเป็นต้องยกระดับการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังและเด็ดขาด เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่เชื่อว่ายังคงมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างแพร่หลาย และมองว่าการทุจริตเป็นปัญหาเร่งด่วนของประเทศ ไม่แพ้ปัญหาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน นอกจากนี้การสำรวจพบว่าร้อยละ 42 ของผู้ตอบแบบสอบถามเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในระดับสูง ขณะที่ร้อยละ 69 ระบุว่าจะไม่รับเงินหากมีการเสนอซื้อเสียง และมีเพียงร้อยละ 18 เท่านั้นที่ยอมรับได้ ที่สำคัญผู้ตอบแบบสอบถามประเมินราคาซื้อเสียงสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 7,500 บาทต่อคนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ขณะที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้อยู่ที่สูงสุด 5,000 บาทต่อคน และภาคตะวันออกอยู่ที่ 3,000 บาทต่อคน ก่อนหน้านี้พจน์ อารามวัฒนานนท์ ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และประธานคณะทำงานด้านการต่อต้านคอร์รัปชัน เคยระบุว่าภาคเอกชนคาดหวังให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปอย่างสุจริต ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และต้องการให้ทุกภาคส่วนร่วมกันต่อต้านคอร์รัปชัน โดยเลือกสนับสนุนพรรคการเมืองที่ยึดหลักความโปร่งใส เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญต่อประเทศ ขณะที่แสวงบุญมี เลขากกต.ประเมินว่าตัวเลขการซื้อเสียงที่ถูกเปิดเผยอาจเป็นการวิเคราะห์ในเชิงวิชาการจากภาคเอกชน แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการเมืองถูกประเมินค่าเป็นต้นทุน การลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนทางอำนาจจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ และกลายเป็นแรงผลักสำคัญในสมการการเมืองได้ ในอีกด้านหนึ่ง นักวิชาการอย่างพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อดีตคณบดีและอาจารย์ประจำหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ วิเคราะห์ว่าการซื้อเสียงในปัจจุบันมีความซับซ้อนและเป็นระบบมากขึ้น มีทั้งการใช้เงินก่อนและหลัง รวมถึงการควบคุมหัวคะแนนในระดับพื้นที่ โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่มีเครือข่ายท้องถิ่นเข้มแข็ง ซึ่งสามารถกำหนดเป้าหมายคะแนนเสียงได้ล่วงหน้า ปรากฏการณ์ทั้งหมดสะท้อนตรงกันว่าเมื่อที่นั่งผู้แทนราษฎรถูกมองเป็นต้นทุน การเมืองย่อมกลายเป็นสนามของการลงทุน และยิ่งใกล้วันตัดสินมากเท่าใด ความเข้มข้นของเกมอำนาจก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุด สิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าทุกกลไกทางการเมือง คือการตัดสินใจของประชาชนผ่านบัตรเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ซึ่งผลการนับคะแนนทั้งหมดจะกำหนดทิศทางของประเทศในอนาคต เพราะหมายถึงการสะท้อนภาพเสียงประชาชนเป็นผู้ชี้วัดนั่นเอง